แนะนำรถเข้าใหม่นะครับ วันนี้มีรถครอบครัวนะครับคันนี้ก็มาปรับราคาใหม่เนาะกับเจ้าตัว Mu-X อันนี้เป็นตัวเริ่มต้น standard เลยนะครับ เป็นโมเดลปี สิบแปด นะครับ มาพร้อมเลขไมล์ห้าหมื่นกิโลนะครับ ได้ทะเบียนเลข สาม ตัวนี้ไปเลยนะครับ แล้วสามเจ็ดสอง แล้วตัวนี้เป็น เอส ยู วี นะครับ เป็นรถยนต์ เจ็ด ที่นั่งเครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า ดี ดี ไอ Blue Power นั่นเองนะครับ นะก็ต้องบอกว่าคันนี้ราคาประหยัดเลยนะครับสี่เอ่อสี่แสน หกแสนสี่หมื่นเก้าพันบาท หกสี่เก้า นะครับ เพราะว่าอะไรด้วยตัวเลขไมล์ครับ มันแค่ เอ่อห้าหมื่นกว่ากิโลเองนะครับสำหรับคันนี้ แล้วก็ได้เป็นตัวรถ หนึ่งจุดเก้า นะสีนะ เหมือนมันเหมาะกับผู้ใหญ่ นะครับ เป็นเป็น หนึ่งจุดเก้า ตัวธรรมดาเนาะนะครับ ไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์ปกตินะ ล้อแม็กก็เป็นล้อ สิบหก นะครับ นะยางก็เป็นเหมือน all terrain นะ แต่ช่วงล่างเนี่ยเดิมนะ โครงสร้างใสๆแห้งๆเลย นะครับ ติดฟิล์มมาเรียบร้อย มีบันไดข้างมีอะไรให้นะ ตัวภายในยังได้เป็นเบาะผ้าอยู่นะ ได้เป็นเบาะผ้าอยู่นะ อันนี้คือตัวเริ่มต้นนะครับ ราคามันก็เลยประหยัดเนาะ หกแสนกว่าบาท นะ นี่เลขไมล์ห้าหมื่นห้าพันหนึ่งร้อยห้าสิบเก้ากิโลพี่กับ Mu-X ตัว standard นะ ใครที่อยากได้แบบรถตัว standard นะฮะ แล้วก็ผ่อนไม่แพงนะครับ ก็คันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกเนาะสำหรับรถยนต์ เจ็ด ที่นั่งของค่าย Isuzu นั่นเองนะครับ หกแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะตัวนี้ยังไม่มีจอกลางนะ ต้องเป็นตัว ดี วี ดี นะครับ นะต้องเป็นตัว ดี วี ดี พวก ดี วี ดี ขึ้นไปที่เป็น ดี วี ดี Navi นะ ดี เอ ดี วี ดี อะไรต่างๆ จะมีจอกลาง นะครับ เป็น เจ็ด ที่นั่งสวยๆนะ วันนี้ก็เอามาให้ชมเป็นตัวฉลองครบรอบ หกสิบ ปีด้วยนะครับสำหรับ Mu-X คันนี้ นะสีมันอาจจะพื้นๆไปหน่อยเพราะว่ามันเป็นตัว ซี ดี ตัวเริ่มต้นตัวธรรมดาเลย นะครับ ก็ตามงบนะครับ หกสี่เก้า พี่ก็ถือว่าราคาประหยัดเลยนะสำหรับตัว Isuzu Mu-X คันนี้นะ ใครสนใจก็ add ไลน์เข้ามาได้เลยนะครับหรือโทรเข้ามาก็ได้นะครับ